สวยเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องเจ๊แอมค่ะวันนี้
เอา
มาดูว่าพี่ติน ใส่
ห้างวนเนี่ย
ฮะ
ผ้าใบรถ
ตัดอะไรผิด
ใส่ได้ปะ
ไปได้แล้วเนาะ
ไม่กิน
อย่าเอาไปไหนไหลลูกพี่ดึงออกมาอีกดึงออกมาอีกไปตินน่ะ
อ๋อนี่มันต้องเข้าที่นี่เนาะ
นี่ผ้าใบมันจะอยู่นี่นะพี่
พี่จริงดึงออกมาอีก
โอ้โห
เออนั่นละมันอยู่อย่างนี้นี่ที่จริงอ่ะ
นี่ผ้าใบมันอยู่ นี่ไอ้นี่พี่ก็ค่อยแหวกขึ้นเอาก็ได้
เออ
เนี่ย
ไงตัวไหน
เนี่ยก็แหวกตรงช่องนี้ช่องเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมเนี้ย
ถ้าแหวกปุ๊บมันจะไปเทิร์นหมด
มันจะสูงดิ
ทำนั่นแหละพอดีแล้วเนี่ย
ก็ผมนี่แหละก็ที่ผมวัดอ่ะผมวัดมุมนี้นี่นี่ที่ผมวัดความหมายผม
อ๋ออ้วนใช่มันใส่เต็ม บ่ให้มีมันแว่งหมองสามเหลี่ยมเหลี่ยม เอาแค่นั้นแหละไม่ต้องไปแหวกหรอก
ฮะ
แค่มือพี่จับนั่นแหละ
เอาอันนี้ใส่กันชนมามันก็ปิดอยู่แล้วเด็
ปิดอยู่แล้วใช่
เห็นบ่
ใช่
เห็นบ่ เดี๋ยวมันก็ได้ตัวใส่
ได้ก็นี่แหละ
อันนี้แล้วบ่ได้
ฮะ
นี่อันนั้นคอยแหวกออกก็ได้
แมนสูงโพด
ตัดลงล่างนี่
สูงโพดลูกพี่ ลูกพี่ตัดสูงโพดต้องลงอีก
อันนี้ออก
ลงอีกประมาณห้าเซน
เดี๋ยวมันต้องใส่เหล็กก่อน
เชือกขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นบนขึ้นตรงฉากนี่เลยบอก
ลงเลยป่ะ
เนี่ยไม่ใช่มันต้องใส่ก้อนทุนก่อนยังค่อยใส่เชือกทีนี้
ไม่พอไม่พอหรอกพี่เหล็กไอ้ที่พี่ซื้อมา มันต้องใส่ให้ปลายมันถึงมันถึงจะดูสวยเวลารถวิ่งมันจะไม่ต้องงอมา
ก็ไปซื้อเล็กแบนมาอยู่บ้านขวดอ่ะเส้นหนึ่ง
ใส่แล้วนี่แหละ
นี่มันตัดออกมา
โอ้มันยังห่าง
เดี๋ยวไปตัดตรงนั้นนี่นี่ตัดตรงนี้
แต่เข้ามาหน่อย ตัดนี่เลย
เออนั่นแหละตัดเลยจังหวะนั้น
ตัดนี่มันอ่อนเนาะ
แมนมันจะอ่อน ตัดเลยไปเออนั่นแหละ เออแล้วก็ยิงออกสิบเส้นเออสิบเส้น
วัดตรงนี้ขึ้นมาบนคัสซี
ตัดออกเลยสิบเส้น เอาเหล็กฉากใส่ก่อนมันจึงจะหัวอยู่ตำแหน่งไหน
มันเดี๋ยวมันเลยจะเลยเลยเหล็กฉากเลย
บ่เลยดอกเหล็กฉากมันอยู่ต่ำอยู่
อ๋อมาเลย ชาอยู่ต่ำกว่าซีอีก
ต่ำไปบักหลาย
ตัดที่นี่เล็กอะไรก็นี่
เออไว้อย่าเสียดายลูกพี่เอาของมาอีก
เอาข้างบน
เออนั่นละซื้อหมอจานมาแถวๆนั่นแหละ เออสิบเซน ลองเอาเหล็กขึ้นเทียบเบิ่งดูบ่นี่ สิหูเลยว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนที่ตัดออก
โอ้เรามาตัดวัดคัสซีเลยนี่
ตัดยังไง
วัดต่ำกว่าคัสซีสักหน่อยนี่
อ๋อนะ
นี่ไง
เออ
เพราะว่าเหล็กนี่มันต่ำกว่าคัสซีมานี่อยู่
ปาด
เราก็วัดอย่างนี้เลยให้มันชนคัสซีนี่
เผื่อเผื่อแนวหนึ่ง
ห้าสิบเซนนี่ได้เลยนี่ เห็นไหม
เออได้อยู่
ห้าสิบเซน
แสดงว่าลูกพี่เอาเหล็กฉากเข้าไปใกล้อันนี้จัดด้วยเนี่ย
ดูไว้สักห้าสิบเซนตรงนี้ก็ได้
เอาเหล็กฉากเข้าไปใกล้กันตัวตีนไก่พวกมาเลย มันก็เลยได้ตัดได้ย้อนลงไหล
โอ้เหล็กเหล็กเหล็กต่ำลงมาอย่างนี้หรอใช่เหล็กต่ำลงอีกห้าสิบพอดีเลย
ก็ตัดห้าสิบนั่นแหละพี่
ฮะ
ตัดห้าสิบนั่นแหละ
เออมันต้องจัดสักตรง
เออห้าสิบ
อืม ห้าสิบกว่าดี
ใช้หมอตาลเล็กฉากอยู่ที่จังหวัดใดนี่
ตอนที่เราลงมาน่ะเออ
น็อตขาดนั่นน่ะ
มาขาด
บกัดตอกออกสิ ห้าสิบ
เออพอไปไกลข้างล่างเลย
ลบต้องลบ ลบกันชน
เทียบกับลบ ลบ
ช่วงบริเวณ
ในช็อปในช็อป
เอานี่เลยเนี่ย แหวงนี่เลยเนี่ยข้างบนเนี่ย
ข้างบนด้วยบอก
นี่นี่แหละมันอยู่ประมาณรอยเชื่อมเลย
โอ้มันติดลงมากว่ะ
รอยเชื่อมลงมานี่
พายาวเลยพายาวเลย
ตรงรอยเชื่อมเลย
ที่ยาวไป
ตัดยาวก็ได้หรอกไม่เป็นไร
ตัดยาวเลยพายาวเลย ว่าเป็นยังหรอกมันแข็งอยู่แล้วไล่นี่ แหวกยาวเลย
แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวแบบนี้มานี่นะ
แหวกยาวเลยเออ
แหวกยาวเลยนะ
แหวกยาวเลย นั่นแหละ ก็ต้องไปเสียดาย เพราะว่ามันดีก็มันติดไปติดที่หลังอีก เดี๋ยวลูกพี่เขาเล็กแขกสักคนไหม มันเสียทำไมเนี่ย
เชื่อมบ่นี่
เฮ้ยหันว่าหนาล้านสิพี่เฮ้ยไปซื้อไม่ห้อง ก็นี่ไงเล็กแบนไหม ก็นี่ดิไหนอีกอันนึงอยู่ไหน
นะ
ไหนอีกอันนึง
ซื้อมาเดียว ซื้อมาว่าจะพานี่ไหม
อ๋อบ่เนาะมันสูงกว่า
จังหวะ
ถอยให้หน่อยพี่ ถอยให้หน่อยถอยไปเข้าร่มให้หน่อย ลองขับดูดิ
โอ้ยขับเป็นน้อมัน
ลองขับดูที่รถใหม่ผมไม่ให้ลอง เฮ้ยแต่ก็ศูนย์เอาไม่ให้ลองสิ ศูนย์ศูนย์อู่แสนสุขเอาไม่ให้ลอง
คือไรขับรถใหม่
นี่นี่นี่ อันนี้คือรางวัล
โอ้
เจ้า
มีนาซาด้วย
ลอง
ตัดเองเสียเอง นักเลงพอ
อะไรนะกล้าได้กล้าเสียป่ะ
ฮะ
ตัดเองเสียเองนักเลงพอ
ใช่
จัดไปเลยพี่บักไก่ดอกมองซื้อไปซื้อใส่กับว่ามาเศร้าเนี่ย บอกคนใช้สิ ไปซื้อบอกคนใช้ป่ะ
ขอบัตรคนละ
โอ้
มองซื้อไกลๆว่าเป็นหยังติ <laughs> เออ ไม่แตก ถอยแล้ว
เอาให้แน่เด้อ เอาแท้จ้ะลูกพี่
ตัว
เบรกมือเบรกมือเด้อ ไปแล้วพี่มิมลองรถใหม่ รำคาญแต่เสียงหวอดหรอปะเวลาเนี่ยมาขึ้นไหม
ไม่ไหนแลนดีวะ
ฮะ ไอ้ปะ
ตอนตอนไปเกียร์หกมันบ่อยขึ้นมาเลย
บอมันห่างหกเออ
มันล้อหลอบมันล้อหักหมด
เดี๋ยวหกมันห่าง ต้องโทษเฟื่องไทยเครื่องหนึ่ง ตอนนี้ที่อยู่ประมาณเฟื่องสิบบนนี่นี่
แต่แลนน่ะโคตรพ่อคนแม่งแลนนี่เนี่ยน่ะ
เอออย่าบ่ขึ้นเลย
ไปก็ยังล้มเลยแต่บัดขึ้นมันไปเลยเด้ ก็ต้องหอดแปดกินมันเหยียบตอนอย่างเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดหนึ่งไปเลย
ต้องโทษเฟื่องไทยลงอีกเฟื่องหนึ่ง
อ้วนหักมานี่ดิ
เอามาดูว่าจะได้ซื้อผืนใหม่หรือเปล่าครับ คุณลืนครับคุณลืน
ก็เป็นยังมาต่ออะไรเนาะลูกพี่
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
<laughs> สโลแกน
เปิดร้านเลยลูกเพี่
เดี๋ยว
ฉีกออกจากกันสตัวเออ
หักจังสี่ไหม เออ
อ้วนต้องดึงออกจริงๆก็ต้องดึงออก
ดูดูดูลูกพี่
ไอ้พวกอ้วนปาด
อ่ะ ลูกพี่ไปอยู่ทางบน
<laughs> เนี่ย
ญาติกันญาติกัน
เอา
ญาติกันคนละ
ปล่อยยางเป็น
เออ
ไม้ละมือ
วงกลมแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แม่ก็เดี๋ยวป่านนี้ผมได้จงไว้แน่
แดกจึงครึ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยว
อืมแข เอ้ยอีหลีวะความเจ้าวะ
เลยได้ครับลูกพี่ ว่ามันสระบุรีได้นะ
ได้เยอะดอก
แหกกันอีก
คนจ้าได้เยอะดอกสิบเส้นได้ไหมที่พี่ตัดออกเนี่ย
ได้
ทำเองนักเลงพอมันว่า
ทำเองนักเลงพอ
ไม่ให้ผมจับด้วยเลยไหม
ตอนนี้อีกไปเลย
เดี๋ยวมันจะเสียเราไม่ต้องโทษใคร
ตอนนี้ไหมตอนนี้
เออเออเธอคือคือคือ
เอายกไปเทียบ
เอาเดี๋ยวไปเทียบดู
ไม่ได้เราก็ซื้อใหม่อย่าเลยเยียดรูปนี้
อืม
อืม
สองพันสามได้นี่
โอแมนแผ่นละสองบาทเด้อ
รถละสองพันสาม
<laughs>
นี่ล่ะ
พอดีเลยว่ะ
นั่นน่ะ
แก้ว ว่าต้องดึงข้างหลังออกว่าออกอีกดึงท้ายสะบัดออกไปอีก
ผมมารับโทรศัพท์กันนะ
สวยเลยลูกพี่
นั่นแหละ
เอาพอแล้วเอาเล็กใส่ไปเลย
ทำไมวะ
ใช่ครับ เดี๋ยวหมอตาลกำลังแหวกแหวกเหล็กอยู่ครับลูกพี่เว้ย
อู้เสียดายเลยพี่ มันติดพวงมาลัยครับ
เนาะแหวกหน่อยเถอะหมอตาล
นั่นแล้วก็บอกให้มันบากเข้าไป
ไม่ได้หรอ
จะได้เป็นไรแล้วเพราะว่ามันชนมันบังอยู่แล้ว ได้อยู่นะประมาณนี้บอก
โอ้ขอมาอีก
ตายไหม
โอ้
อันนี้ประตูจะละ
ฮะ
อันนี้เลยนะ
เออ บอกเขาจะไฟว่างตรงนี้เหรออีก พอจะนี่หรอใช่ไหม
อืมอย่าไปเอาออกให้มันชิดๆอย่างนั้นแหละ
ฮะ
ให้มันชิดๆอย่างนั้นแหละ
บอก มันติดที่ไหนแต่ว่าต้องเปิดดอก
ติดอยู่แล้วอาจารย์พี่โหนมันเปิดประตูได้ไร วันนี้พี่มิมจะไปจอดรถข้ากี่ตมไปแล้วมันมันอยากได้คลิป
เอาอยู่ผู้เดียวติ
เอาอยู่ผู้เดียวบืดบืดบืดได้ทัน
<laughs> ผู้ใดไทยหายตังไว้ติ
ต้องตัดออกอีกมันเรียบตัดให้เรียบ
ค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ